รอดแล้วใช่ไหมวะ
นั่นดิ เอา ยังไม่รอดอีกเหรอ
เวรละไฟดับอีก
ฮะ สาวจากท่อน้ำอะ ไปอยู่อะไรในท่อน้ำวะ หมุนวาล์วเหรอ แล้ววาล์วอยู่ไหนวะเนี่ย เสียงเดินในน้ำโคตรดัง วาววาววาวหาวาว โอเค หมุนอีกเยอะเลยเหรอหนึ่งอันละ อ้าวอันนี้หมุนไปแล้วหลงทางโอ้โหสุดยอดจริงๆ <laughs> เพิ่งเดินตะกี้นี้ยังหลง สุดเกิน มีวาวไหมมีวาวไหมครับ แล้วหลบไงอ่ะ เอ้า หลบไม่ได้เหรอ เอ๊ะ น้ำมันสั่นไหวแปลกๆ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อ้าวแล้วกูจะรอดยังไงอ่ะ อุ้ย อย่า นี่ว่านี้เราไปแล้วโอเค อย่าอย่า อย่า อย่าทำอย่างนี้ เชี่ยมันจำแรงมากเลยอ่ะ อีกแล้วเหรอ แล้วรอดไง แล้วหลง โอ้ โปร เห็นเฉยเลย แม่งพอๆกับพี่เบสเลยว่ะ โหดเกินอะ ทางนี้เหมือนเราจะยังไม่ได้ไปนะ เหลืออีก เอ้า ทำไมแค่สองวะ เหลืออีกสามเหลืออีกสามเหลืออีกสาม เอาขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้ก็ไม่บอก เอา ตัน อ๋อนี่ไว้แอบ โอเค get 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 โอเค get แต่ไม่ได้ใช้งาน โอเค อ๋อมันจะมีทางขึ้นอยู่ โอเค มีเสา โอเค โอเคเหลืออีกเหลืออีกสองเหลืออีกสองเหลืออีกสอง โอ้ ต้องมีตามเสาเนี้ย อะไร <laughs> กูขึ้นก็แล้ว ขึ้นก็ไม่รอด ชีวิตหนอ เอาแยะ เอา มันก็ขึ้นได้นี่หว่า เจ๊ เจ๊ดักเกิดอีกแล้วอ่ะ นี่ใครเล่นวะ เออ ยังดีตัวนี้ไม่หนักเกิดเท่าไหร่ ไปแล้ว อีกสองอันมาหายากหาเย็นจังวะ ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น โอ้ชีวิต โอ้ อีกสอง ทางตะกี้นี้ไปไปแล้วไม่เจอ ไปแล้ว จะบ้า มาดิ เย้ยเพิ่งออกมา โอเค เว้ย มาดิก็มาดิ โอเค อีกอันเดียวอีกอันเดียว เฮีย โดนบ่อยจะไม่กลัวแล้วอะ อีเกลเหรอ อะไร เออ เลี้ยวไหม เลี้ยวเหอะ โอ้ไม่เลี้ยวด้วย เลี้ยวนี้ก็ได้ อีกอันเดียวมันอยู่ไหนวะ บ้าไปแล้วอ่ะ ใครมันจะไปหาเจอวะ ดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูมันวิ่ง ตั้งไกล เว้ยแน่จริงมึงก็เข้ามาสิ เฮีย เอา เอา ทางซ้ายน่าจะมีวะ วิ่งเลยสับเลยสับเลย โอเค เฮ้ยอันนึงมันอยู่ไหนอ่ะนี่ปะเออ ครบแล้ว อะไรอ่ะ เสียงกล้องเหรอ อะไรอะรับบันไดเหรอ วางบันได โอเค ขึ้นบันไดกัน โห มึงทำเหมือนเรื่องไอ้ตะกี้ที่มึงอยู่ในน้ำ
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
โอ้โห ที่มึงอยู่ในท่อน้ำตะกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอวะ
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวลูก กลับมาแล้วเหรอ
โอ้
ทำไมลูกมอมแมมจัง ไปทำอะไรมา
เอ่อไม่มีอะไรหรอกครับ
แม่แขนขาดเหรอ
แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
ครับแม่
ไหน ทำไมอ่ะ อาบน้ำเย็นด้วยโอ้โห
มาลูกมากินข้าว
ผมไปนอนแล้วนะครับ
โอเค
ฝันดีนะครับแม่
คิดว่ามีอะไร
จ้า ฝันดีนะลูก
อืม ไม่ปกติไม่ปกติ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ผ่านคลื่นดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
เจ๊
สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า
เหมือนเจ๊ก็ยังไม่จบนะ
ร้อนแรงลีลาพีลาและเรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลง สนุกกันครื้นเครง
เพลงอะไรอ่ะ ชอบเพลงว่ะ
รอรถปลาเลงสุขใจ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โลกทุกเวียงหรือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศ